วันซี้เจาะ วันซี้เจาะนะครับก็เป็นฤกษ์อีกฤกษ์หนึ่งซึ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหากใครใช้วันวันนี้ในการดำเนินกิจกรรม หรือว่าการงานหรือสิ่งมงคลต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับก็คืออาจจะได้ทำแต่ทำแล้วต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ หนังสือฤกษ์งามยามดีนะครับก็เป็นหนังสือหนึ่งเกี่ยวกับการดูฤกษ์ผานาทีต่างๆนั้นก็จะทำให้เราเองนั้นเนี่ยได้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ จุดประสงค์ของฤกษ์งามยามดีเนี่ยโดยทั่วไปแล้วคำว่าฤกษ์นั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศภูมิอากาศซึ่งมีความ สัมพันธ์กับเรื่องของธาตุชะตาของวันเกิด นะครับผู้ที่เกิดมาเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จอะไรต่างๆนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องดูดินฟ้าอากาศเนื่องจาก เราใช้หลักของธาตุนะครับธาตุทองธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินธาตุธาตุไม้เนี่ยนะครับทั้งห้าธาตุเนี่ยก็เรียกว่ามันขึ้นอยู่กับบรรยากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะครับก็อิทธิพลต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ธาตุเนี่ยมีความสุขสบายหรือเกิดความอึดอัดหรืออาจจะเกิดเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่ไม่สมประสงค์นะครับ คราวนี้เวลาเราจะดูสิ่งเหล่านี้เนี่ยฤกษ์ผานาทีส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็มักจะปรึกษาสินแสให้ช่วยวิเคราะห์ดูว่าวันเดือนปีเกิดของแต่ละท่านเนี่ยนะครับเกิดมาเนี่ยธาตุเนี่ยมีความสมบูรณ์ยังไงแล้วก็อยากจะใช้วันไหนเนี่ยเป็นกิจกรรมนะครับเดือนไหนเป็นกิจกรรมที่จะส่งผลให้เกิดความเป็นมงคลกับธาตุซึ่งตัวเราเองนั้นมีธาตุอยู่ในรูปแบบของสี่เถี่ยวโป๊ยหยี่นะครับ เมื่อดูแล้วเนี่ยนะครับธาตุที่มีความสมบูรณ์เนี่ยนะครับกับฤดูกาลสอดคล้องแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นเหมือนกับเช่นการเกิดผลไม้ต่างๆเนี่ยถ้าต้นไม้ต้นไหนเนี่ยออกดอกออกผลได้เนี่ยก็ต้องมาดูบรรยากาศนะครับซึ่งลักษณะนี้ก็เหมือนกับการแต่งงานแล้วมีทายาทนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องความมีชื่อเสียงเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับก็ถูกฤดูกาลนะครับธาตุของตัวเองนั้นเนี่ยถูกฤดูกาลนะครับก็จะพบกับความสำเร็จนะครับมีชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าใช้ผิดไป นะครับก็อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยหุ้นส่วนอาจจะต้องคือเรียกว่าแยกจากกันไป นะครับผู้ที่ไม่ถูกในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะบางครั้งการลงทุนหรือเกี่ยวกับหุ้นต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยลงทุนผิดเวลาก็เรียกว่าไม่เป็นผล นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะดูได้เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยชะตาของแต่ละคนเนี่ย สามารถดูรายละเอียดถึงชีวิตเนี่ยควรจะต้องไปอยู่ในอาชีพอะไรนะครับเราก็จะเกิดมรรคผลได้เกิดความสำเร็จได้นะครับวันซี้เจาะเนี่ยนะครับก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่เรียกว่าชะตาเนี่ยถ้าราศีไหนไปอยู่ในตำแหน่งซี้เจาะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆนะครับไม่สามารถจะดำเนินการต่อไปได้ นะครับหรือกิจการที่จะหยุดหยุดเพื่ออะไรครับหยุดเพื่อที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงใหม่ในชีวิตเนี่ยนะครับโอ้ทำอาหารร้านอาหารไม่ขึ้นปั๊บก็ต้องหยุดหยุดก็คือหยุดก็คือว่าหมดโอกาสต่างๆซี้เจาะเนี่ยเป็นเรื่องของการหมดโอกาสนะครับในการที่จะทำโน่นทำนี่เพราะฉะนั้นวันซี้เจาะเนี่ยมันก็จะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่จะบอกได้ก็คือเรื่องของต้องไปดูว่าธาตุเจ้าเรือนเนี่ยนะครับตัวเขาเองเนี่ยหมายถึงว่าวันเดือนปีเกิดเขาเนี่ยนะครับว่าเขาเกิดธาตุอะไรแล้วก็หากวันไหนเนี่ยไปซี้เจาะเนี่ยในหนังสือฤกษ์งามยามดีของสำนักธรรมอี้ทงตึ้งก็จะมีระบุเอาไว้นะครับถ้าท่านอาจจะซื้อไปแล้วหรือว่าอาจจะไม่เข้าใจก็สามารถปรึกษาได้นะครับว่าเออเราเนี่ยจะทำอย่างนี้แล้วไปเข้าเกณฑ์ดวงชะตาบางคนนะครับก็เรียกว่าเขาก็เจาะอยู่แล้วความหมายก็คือไม่ว่าจะเป็นปีนะถ้าตำแหน่งวันซี้เจาะเนี่ยวันคือราศีที่เขาไปอยู่ในปีไปซี้เจาะแล้วเนี่ยนะครับชีวิตเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีหลากหลายอาชีพนะครับเปลี่ยนแปลงนู่นเปลี่ยนแปลงนี่เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆนะครับและเดือนเกิดเนี่ยเป็นตัวบอกอะไรบอกถึงความยั่งยืนถาวรว่าเขาเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหนก็เข้าหลักเกณฑ์ของหลักธรรมเกิดมาตั้งอยู่ดับไปเมื่อเกิดแล้วเนี่ยกิจการนี้เกิดขึ้นได้ตั้งอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับซี้เจาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าโอ้มันทำแค่สองปีแล้วมันก็เลิกกันไปนะครับอ๋อมันอยู่ได้สามปีแล้วมันก็เลิกกันไป อ๋อมันอยู่ได้ที่เจ็ดปีแล้วมันยังสามารถทำในเจ็ดปีนี้ทำกำไรกำไรแล้วมันก็เลิกกันไปนะครับอันนี้เราเรียกว่าผู้ที่มีซี้เจาะเนี่ยก็ไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับแต่หากหมายถึงว่าเป็นบุคคลที่หลากหลายอาชีพบางครั้งเนี่ยโอ้เก่งหมดเลยคนคนนี้ทำได้หมดเลยอันนี้ก็ต้องไปดูวันเกิดนะว่าวันเกิดเนี่ยวันเขาเป็นยังไงครับความสำคัญเนี่ยก็คืออยู่ที่ธาตุที่มีกำลังสำคัญเกิดในปีอะไรแล้วมาอยู่ในเดือนอะไรนะถูกฤดูกาลหรือเปล่าทำให้บุคคลคนนั้นเนี่ยมีความสามารถหลากหลายอาชีพเป็นได้หมดทุกอย่างนะครับเขาทำได้หมดก็ด้วยเพราะเขาเป็นซี้เจาะการซี้เจาะก็ต้องมีคุณภาพ ในดวงชะตานะครับไม่ใช่ว่าเจาะแล้วไม่ได้เรื่องนะครับมีครับเจาะแล้วก็ไม่ได้เรื่องก็มีเหมือนกันอันนั้นก็อยู่ที่รูปชะตาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดยามเกิดนั้นเนี่ยมันมีการเอื้อต่อกันแล้วมันก็มีการตัดทอนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยถ้าเราเอามาวิเคราะห์ได้เนี่ยมันก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตไม่ใช่เป็นสิ่งที่บางคนก็บอกว่าโอ้บางคนเนี่ยชอบหลากหลายอาชีพทำได้หมดนะครับแต่บางคนเนี่ยจำเป็นจะต้องทำอาชีพนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเสืบทอดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ถึงที่สุดเนี่ยคนที่มีเรียกว่าราศีสีเจาะอยู่ใน ชะตาเกิดก็มักจะ หนีไม่พ้นนะครับชีวิตคือการเปลี่ยนเปลี่ยนคือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเปลี่ยนแล้วไม่ดีคือทำอยู่ดีๆก็กิจการต่างๆก็ถูกคนเข้าไปแย่งนะครับของคนอื่นไปทำเลดีๆนะครับก็ถูกขึ้นราคาค่าเช่าใช่ไหมครับหรือว่าอ้าวทำมาอยู่ดีๆก็จะมีอีกร้านนึงผุดขึ้นมามาแข่งขันด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เรียกว่าโชคชะตาของแต่ละคนเนี่ยซีเจาะนะหรือซีดีนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าสี่เนี่ยก็คือสี่สี่ราศีนะครับเจาะเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับก็เรียกว่าอักษรเนี่ยราศีสี่ตัวนะครับในการที่ก็เรียกว่าจะมีเข้าเกณฑ์เรื่องของการเจาะคือหยุดแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องนี้ก็ต้องปรึกษาสินแสนะครับหรือว่าก็ต้องหาอ่านจากหลักหนังสือฤกษ์งามยามดีได้นะครับก็มีจำหน่ายแล้วนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อในราคาสามร้อยยี่สิบบาทนี้ถูกมากก็เรียกว่าครอบคลุมเรื่องราวต่างๆเนี่ยได้อ่านกันอย่างจุใจนะครับก็ท่านที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อนะครับได้ที่สำนักธรรมอี้ทงตึงนะครับวันนี้ก็เรียกว่าวันซีเจาะนี้ก็ให้ท่านเนี่ยได้เข้าใจ ระดับหนึ่งถ้าไม่เข้าใจอย่างไรซื้อหนังสือแล้วเนี่ยไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามได้ครับขอให้ท่านโชคดีในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด